สวัสดีครับผมช่างอ้นนะครับหัวผ่านกลองยัน วันนี้ผมมีวิธีแก้ ตัวเวฟ125หรือว่าตัว
ถ่ายรถกันเอารถกัน
รถทุกรุ่นนะครับแค่ว่าเป็นหน้าจอ ดิจิตอล หรือว่าที่ว่าดูเข็มมันตรงเนี้ยมันเป็นดิจิตอลนะครับ ส่วนมากรถทุกคัน โดยส่วนมากเลยนะที่ผมเจอมาก็คือฟิล์มมันจะเลาะ ฟิล์มมันจะยุบมันจะดูไม่เห็นมันจะมองเข็มน้ำมันไม่เห็นว่าน้ำมันที่หมดหรือไม่หมด วันนี้ผมมีวิธีแก้นะครับ เอามาแบ่งให้ เพื่อนๆได้เอาไปใช้กัน คือนำโทรศัพท์เก่าเนี่ยแกว่าจอแตะเนี่ย เอามาแกะหน้าจอ ซึ่งมันจะมีฟิล์มอยู่ชั้นหนึ่งเพื่อนๆต้องสังเกตดูมันจะเป็นฟิล์มพลาสติก มันจะเป็นฟิล์มพลาสติกแบบนี้ เอามาใช้ได้ แทนฟิล์มเดิมลอกฟิล์มเดิมอ้อนะครับเดี๋ยวผมจะไปสาธิตได้เลย
ผมเปิดรถเอง ดีได้เป็น ได้เลยดีต่อ
เปิดรถแทง คือเพื่อนจะมองไม่เห็นนะครับ จะมองไม่เห็นว่ามัน มีตัวเละหรือว่าไม่มีตัวเละนี่คือกรณีลอกฟิล์มออกแล้ว นะครับเดี๋ยวผมจะเอาฟิล์มโทรศัพท์ใส่ไปให้เลย นี่คือฟิล์มโทรศัพท์นะครับผมตัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วตอนนี้ เอาซอสเข้าไปเพื่อนๆเห็นได้ไหมครับนี่
โอ้จัด โอ้จัดอุ้ย
นี่นะครับ เอาใช้แทนฟิล์มเดิมได้ครับลอกฟิล์มเดิมออกเลยเพราะฟิล์มโทรศัพท์เนี่ยมันจะใช้ ไฟนีออนในหน้าจอมันจะทนว่าฟิล์มเดิมมันเป็นพลาสติกแต่ตัวนี้มันเป็นไอ้พลาสติกแข็งติ๊กเหมือนกันพลาสติกเหมือนกันแต่ว่าเป็นพลาสติกแข็ง ใช้ดีกว่าฟิล์มเดิมครับกรณีฟิล์มเดิมหลุดเลยเนี่ยสามารถเอามาแทนได้เลย แต่เพื่อนๆต้องไปแกะดูจากหน้าจอโทรศัพท์เก่านะครับหน้าจอโทรศัพท์แกแตะแล้วเนี่ยพอฟิล์มนี่มันจะเป็นพลาสติกมันไม่แตะเอามาใช้ได้เลย
แต่ไหม
แต่ว่าอย่าไปแกะหน้าจอ iPhone ของเมียนะครับเมียที่ยุ่มเอาครับ ครับผมสาธิตให้เลยครับเท่านี้นะครับ